สวัสดีค่ะ Money Money วันนี้นะคะ เราจะมีข้อคิดมาเตือนใจค่ะ จะบอกว่ามั่นคงเนี่ยไม่ได้แปลว่ามั่งคั่งและร่ำรวยเสมอไปนะคะ เอาล่ะ ก่อนจะพูดถึงนะคะ เวลาเราพูดกันเรามักจะแบบเป็นคำพูดติดปาก มั่นคง มั่งคั่ง ร่ำรวย มันมาเป็นแพ็กเกจคู่กันเลยใช่ไหมคะ เราชอบพูดคำเหล่านี้คู่ๆกัน แล้วมองว่าถ้าเราอยากจะร่ำรวยเราก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้พร้อมๆกัน แต่วันนี้อยากจะมาแบบเจาะความหมายของแต่ละคำเนี่ยค่ะ ให้เราแบบตระหนักนิดนึงใช่ไหมคะ คือคำว่าร่ำรวยเนี่ยบางทีในภาษาอังกฤษใช้คำว่า richness เนาะ มันก็จะถ้าเรามองในแง่ของภาษานิดนึง มันจะเป็นคำกริยาค่ะ ไปขยายความ ถ้าร่ำรวยก็หมายถึงว่ามีมาก ถ้า ถ้าสมมุติเราบอกว่าเราเนี่ย เอ่อ ร่ำรวยหนี้ก็หมายถึงว่าเราก็มีหนี้มาก มันไม่ได้หมายถึงว่ามันเป็น มันเหมือนเป็นคำขยายอะนะคะ ในขณะที่คำว่า คำว่ามั่งคั่งเนี่ย ส่วนใหญ่บางทีในภาษาอังกฤษใช้คำว่า wealth wealth เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นคำวิเศษอะค่ะ ซึ่งมันจะไปขยายคำนามอีกทีนึง มันก็จะมีลักษณะของมันมีความหมายในเชิงที่ว่ามันมีทรัพย์สินมากมาย มี มีทรัพย์สินมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราดูสองคำนี้เราจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างของการใช้คำนิดนึงใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราบอกว่าเราเนี่ยเป็น เอ่อ เป็นคนที่แบบมั่งคั่ง แต่เราเปลี่ยนคำว่าเราเป็นคนมั่งคั่ง เปลี่ยนเป็นว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ มีทรัพย์สินมากมาย ก็คือเราจะบอกว่าเราที่เป็นคนที่เราเป็นคนรวยทรัพย์สินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้าพูดแบบนี้ก็หมายความว่าคำว่ารวยอะค่ะ มันมีความหมายที่มันเล็กกว่าคำว่ามั่งคั่งใช่ไหมคะ ถ้าเราพูดง่ายๆในแง่ที่เราแบบชอบจะใช้กันใน ในศัพท์ที่มันในฐานะคนที่จะอดออมหรือคนที่จะเก็บเงินเนี่ยค่ะ ความมั่งคั่งหรือ wealth เนี่ยค่ะ มันก็จะแสดงออกด้วยความแบบ เอ่อ ถึงอิสรภาพทางการเงินอย่างหนึ่งค่ะ ถามว่าอิสรภาพทางการเงินคืออะไร อย่างที่เราพูดกันไปบ่อยๆอะค่ะ อิสรภาพทางการเงินคือความสามารถในการที่เราจะสามารถจะทำหรือไม่ทำอะไรเลือกด้วยตัวเราเองได้นะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้แรงงานนะคะ ในการทำงานเพื่อจะได้สิ่งนั้นมา คราวนี้เนี่ยมาพูดถึงคำว่าความมั่นคงก่อนใช่ไหมคะ ความมั่นคงหรือคำว่า เอ่อ stability ในภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ มันจะมีความหมายในเชิงของความปลอดภัยใช่ไหมคะ เอ่อ ความเสถียร ความเป็นปึกแผ่น นี่เวลาเราเอามาใช้คู่กันเนี่ย สมมุติว่าเราแสดงออกเห็นง่ายๆในเวลาบอกว่ามั่นคงคือเรามีบ้านหลังใหญ่ๆ เรามีทรัพย์สินมากมายที่มันสามารถจะมองเห็นได้ มันแสดงความมั่นคงที่ทุกคนมองเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบมั่งคั่ง มั่นคง แล้วก็ร่ำรวย มันก็เลยมาเป็นพร้อมกัน แต่สิ่งที่อยากจะกระตุกเตือนในวันนี้นิดนึงอะค่ะ บางครั้งในปัจจุบันเนี่ยคนเราเนี่ยเราก็เลยแทนที่ เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นคนรวยอะค่ะ เราก็เลยไปโฟกัสที่คำว่ามั่งคั่ง มั่งคั่งก็คืออะไร มีบ้านหลังใหญ่ๆ มีรถโตๆนะคะ มี เอ่อ มีทรัพย์สิน มี อุปกรณ์แบรนด์เนมเต็มตัวมากมาย เราก็พยายามจะตอบสนองสิ่งนี้เพื่อแสดงความร่ำรวย เพราะดูว่ามันแบบ มันเป็นการตอบ ตอบโจทย์ได้ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราไม่ควรจะลืมไปเลยนะคะ บางครั้งการที่เราเนี่ย เอ่อ ต้องการที่จะแสดงออกถึงความมั่งคั่งเนี่ย มันกลับกลายทำให้เราเนี่ย มีความมั่นคง เอ่อ มั่งคั่งน้อยลงนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะพอเราจะแสดงความมั่นคงใช่ไหมคะ เราก็จะต้องใช้เงินเนี่ยในการที่จะแบบแลกมันมา บางครั้งเราอยากจะมีบ้านหลังใหญ่ใช่ไหมคะ เราอาจจะต้องแลกกับมันด้วยการที่เราจะต้องผ่อนชำระมาสัก ยี่สิบ ปีก็ได้นะคะ ในอนาคต สิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็จะสูญเสียเงินออมที่เราต้องเอาไปผ่อนชำระหนี้ใช่ไหมคะ สูญเสียเงินออมเพื่อที่จะมาสร้างความมั่นคงหรือเวลในอนาคตเรานั่นเอง อย่างที่เราพูดกันบ่อยๆอะค่ะ เวลหรือความมั่งคั่งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ มันก็เกิดขึ้นจากการที่เราอะสามารถจะให้ทรัพย์สินนะคะ มีก้อนใหญ่ขึ้นโดยให้มันทำงานหาเงินด้วยตัวมันเอง ก็คือเป็นการที่แบบว่ามีเวลที่มากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ดังนั้นถ้าเราไม่ตระหนักถึงสิ่งนี้ค่ะ ไปแสวงหาความมั่นคงตลอดเวลา โดยที่ละเลยการอดออมเพื่อสร้างเงินก้อน เพื่อจะนำไปลงทุน เพื่อจะสร้างอิสรภาพทางการเงิน เพื่อให้เกิด passive income ในอนาคต มันก็จะทำให้ ความร่ำรวยที่เราใฝ่หาค่ะ มันเกิดขึ้นได้ยาก เพราะฉะนั้นนะคะ จริงๆแล้วใน อี พี นี้พยายามอยากจะให้เป็นข้อคิดเตือนใจอะค่ะ ว่าบางทีอะก่อนที่เราจะไปสร้างความมั่นคงที่มันเป็นสิ่งที่มองเห็นได้เนี่ย ให้เรากลับมาถามตัวเองก่อนนะคะว่า ก่อนที่เราจะแสดงความร่ำรวยออกไปให้ใครๆเห็นเนี่ย เราตอบโจทย์ว่าเราอะมีเวลเพียงพอหรือยังนะคะ เราอย่าเพิ่งไปโชว์ความมั่นคงค่ะ เราไปวางแผนก่อนว่าเราอะมีเงินเก็บในการที่จะไปต่อยอดสร้าง passive income ในอนาคตได้หรือยังนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าความร่ำรวยเนี่ยไม่ได้มาจากการใช้แรงงาน การทำงานอย่างเดียว เรามีอายุในการทำงานเนี่ยมาได้ไม่นานมากนัก เพราะฉะนั้นมันจะมีจุดที่เราไม่สามารถใช้แรงงานในการทำงานได้ วางแผนในอนาคตที่ดีนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีเวลที่จะสร้างความร่ำรวยอย่างแท้จริงให้เราในอนาคตได้ค่ะ ค่ะ ท้าย อี พี วันนี้นะคะ เราก็จะมีข้อคิดดีๆค่ะ จากคุณริชาร์ดหลิวนะคะ ผู้ก่อตั้ง เจ ดี E-commerce รายใหญ่ของประเทศจีนค่ะ เขาบอกว่าการทำธุรกิจนะคะ ไม่ใช่แค่วิธีในการหาเงินเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นหนทางที่จะพาให้เราเนี่ยรอดไปช่วยเหลือคนอื่นได้อีกมากมายด้วยนะคะ